รูบิคมิวสิค
หาสีที่เหมือนกันให้ได้
อ๋อมันต้องหาอ๋อ เขียวแดง อ๋อ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomz Channel วันนี้อยู่กับรายการซื้อมาเพื่อ EP 46 แล้วตะลึงมากทุกคนคือ EP 46 ใช่ไหม1 EP เนี่ยเรามีประมาณของทั้งหมด 5 ชิ้นใช่ปะทุกคนลองคำนวณดูนะ บางทีเราก็ตกใจนิดนึงนะ ถ้า 46 EP คูณ 5 230 ชิ้นนะ กับของที่เราไม่รู้จะซื้อมาทำไม แต่มีประโยชน์ทางใจและคอนเทนต์บางอย่างเกิดขึ้นค่ะสำหรับอะฮะอะไรนะ
จะบอกยังไม่ถึง230 229
ทำไมอะ 29หรอ
เพราะว่า
EP นี้มี
4 ชิ้นไงซอฟ อ่ะมา
ชิ้นที่หนึ่ง
ฉะนั้น
มาค่ะ
EP นี้แต่ละชิ้นพีคแน่
พีคเลยเหรอ
ใช่
ชิ้นที่หนึ่งอ่ะซื้อมาเพื่อแทนแทนแทนจับได้ใช่ไหมไม่มีอะไร
ซอฟต้องจับระวังหน่อยนะ
ตกใจอะไรอะทำไมเพิ่งบอกอะเทนเทนเทนอุ้ยมันดูอันตรายมันดูเป็นสปริงได้อะชิ้นที่หนึ่งค่ะ นี่คืออะไรอะมีหน้าตาเหมือนแตงโมโดนยืดด้วยอะทุกคนอยู่ตรงนี้ มันก็คงเป็นที่ตักแตงโมไหมปั้นเป็นลูกๆเปล่าเวลาเขาทำแบบน่ากินน่ากินอะเวลาเขากว้านแตงโมแล้วก็ตักเป็นก้อนๆโอ้เนี่ยใช่แน่เลยนี่คือแตงโมยืดแต่ไออันนี้ว่าใช้ขูดอะไรไม่กล้าเลยอะมันเฮ้ยมันดูมีมีดด้วย <gasps> เป็นของอู้ นี่คืออะไรอะมันดูมีไว้แบบจิ้มกินเหรอน่ากลัวนะหน้าตาดูประหลาดอยู่นะจิ้มงัดแงะแกะพับเก็บได้ส่วนด้านหลังเนี่ยมันดูดึงขึ้นมาได้ไหมน่าจะได้เนาะดึงจากตรงนี้เปล่ามันจะไม่บรึงใช่ปะมัน
ไม่บดึงแน่นอนซอฟ
ไม่บรึงนะโอเคไม่สปริง เฉาะแตงโมขูดออกมาเป็นก้อนๆเป็นอ๋อเป็นลูกเต๋าป่ะแตงโมเป็นแว่นแล้วมันจะหนาพอดีเลยเนี่ยหนาพอดีชิ้นแตงโมชิ้นที่หน้า
จริงๆอ่ะจะให้ซอฟเดาก่อนแต่ว่าอุปกรณ์มันดัน spoil ซอฟ
อุปกรณ์ spoil เราเหรอ
ใช่เขาใส่รูปแตงโมมา spoil
ดีไม่มองใจกว่าโอ้แล้วนี่ก็คืออุปกรณ์อุ้ยต้องระวังอุ้ยนี่ใบมีดทุกคนระวังด้านในตรงเนี้ยนี่คือคมมีดค่ะเนี่ยสองฝั่งเลยชัวร์ตัดแตงโมให้เป็นแว่นหนาที่เท่ากัน
เบิกวัตถุดิบ
นั่นก็คือแตงโม
โตแมง
เย้คือแค่จะแกะแตงโมมันต้องมีอุปกรณ์ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอ่ะประเด็นคือมันมี3อย่างอ่ะเราควรใช้อันไหนอ่ะ
มันก็จะเป็น3ท่าไงที่ไม่เหมือนกัน
สามท่าที่ไม่เหมือนกันไอ้ท่ากลมกับท่าแว่นเนี่ย get ไอ้เจ้าท่าที่มันเหมือนเป็นส้อมจิ้มอันนี้ไม่ get เท่าไหร่
อ่ะซอฟเดี๋ยวใช้เขียงดีกว่าน่าจะสะดวกกว่า
ปลอดภัยกว่านะอุปกรณ์นี้ควรมาช่วง summer เพราะแบบหน้าร้อนเราต้องกินแตงโมแบบเด็กญี่ปุ่นอ่ะที่แบบนั่งตามชานบ้านแล้วก็นั่งกินแตงโมนึกออกปะตามการ์ตูนน่ะตักง่ายๆอย่างนี้เลยได้ไหมนะอย่างเงี้ยหรอ แล้วมันก็ต้องบิดข้อมือหน่อยไหม นี่ หุย ดูน่ากิน อะเชนเชนอ้าวเชนเชน ดูดี ให้ feeling แบบทำงานพาร์ทไทม์มาก่อนเราก็ต้องการกลมๆกว่านี้ได้ไหมเชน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  อุ้ยกลมบล็อกเลยเราใช้ถูกใช่ปะ
ถูก
ถูกแหละไม่ถูกก็ไม่เป็นไรแต่ถูกสำหรับเรานี่มันกลมอุ้ยดูดี โหย ดูดิแต่ประเด็นคือกลมๆเนี่ย get แล้วนะไอ้เจ้าแง่งๆเนี่ยสิคืออะไรอ่ะเนี่ย ไอ้แง่งเนี้ย สวกเนี้ยหรอแปลกนะไม่มีใครกินแตงโมแบบนั้นไหมยังไงปัก นะ
จริงๆแล้วอันนั้นอ่ะให้ตอบง่ายๆคือมันคือที่จิ้มนั่นแหละซอฟเหมือนส้อม
อ๋อคือมันเป็นส้ม
แค่นั้นเลย
ใช้สิ่งนี้กินแตงโมเหรอ
นี่ยกตัวอย่างให้ซอฟดูรูปอาจจะเห็นภาพมากขึ้น
อ่ะเชนโอ้ เข้าใจแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้อันดับแรกนะคะเราก็ต้องดึงใบมีดของเราขึ้นมาก่อนแบบนี้นะคะระวังคมนะคะเราก็จวกลงไปเหรอแล้วเราก็จะตีตารางอ่ะทุกคนโอเคเอาแล้วนะเริ่มจากตรงข้างๆนี้ก่อน1 2 3แล้วยังไง แล้วก็ เฮ้ยมันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยจริงเหรอมันทำอย่างนี้เหรอเราจะต้องทำยังไง
อย่างนั้นแหละซอฟแล้วก็ขูดให้สุด นั่นแหละ
มันไม่ยอมขึ้นทุกคนมันดูอันตรายจังเลยนะมันน่ากลัวมันเป็นของมีคมแล้วมันขึ้นมาเลยอุ้ยอันต่อไปก็ยากนะจะทำยังไงให้มันเส้นทับกันเส้นเดิมอะนึกออกไหมอะมันต้องเส้นเดิมอะเพราะถ้าเราทำตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้จะหลุดแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่หลุดออกมาไง
ใช่ซอฟต้องใช้ความแม่นยำด้วย
ความแม่นยำเหรอแค่กินแตงโมยังต้องมีความแม่นยำด้วยเหรอเนี่ยได้มั่นใจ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 ถ้าขูดเนี่ยมันดูไม่ถูกต้องเลยอะเราทำผิดปะมันถูกเหรอ
ถูกแล้ว
หรือว่าเราแป๊บนึงแป๊บนึงเราต้องออกแรงออกไปข้างนอก
ช่วยจับให้มา อ๋อ
ลองไหมลองทำกลับกันเผื่อจะง่ายขึ้น น้ำแตงโมกระเด็นเข้าตา
น้ำแตงโมเข้าตา
มันก็ดูเหมือนจะง่ายขึ้นนิดนึงนะ ใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ดูเป็นไปได้อะประเด็นคือข้างล่างอะอ้าวเบี้ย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 ว
ให้ช่วยจับไหมครับ
ดีค่ะระวังนะ
มาเดี๋ยวช่วยจับ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าซื้อกินเถอะ
เฮ้ยซอฟมาดูดี
ทุกคนเรากั้นหายใจด้วยอะมันลุ้นอะเข้าใจไหมพอแล้วล่ะประมาณนี้ละกัน
โอเค
ต่อมาสิ่งนี้เนี่ยแหละจะเป็นประโยชน์นะคะทุกคนนี่มันเกิดมาเพื่ออย่างนี้คือบางทีเนี่ยพอแตงโมมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะแบบเฮ้ยเอาออกไปได้ยังไงอ่ะมันเป็นเลี่ยมๆอยู่ข้างในอย่างนี้นี่ไงจิ้มเข้าไปเลยแล้วก็ซืบออกมาแบบนี้เป็นต้น1 2 3ชึบแล้วก็เจนเจนเจนวู้ฮูย สวยงามเหมือนเรียนจบกระดองเบอร์มาเลยนี่แค่หั่นแตงโมนะเนี่ยทำไมเป็นคนมีความสามารถได้ขนาดนี้
มันออกมาสวยมากเลยซอฟ
จริงอ่ะชิ้นที่สองชึบอ่ะเชนเชนโอ้โห มีแบบหายไปบ้างเป็นธรรมดาของความออร์แกนิกค่ะคุณผู้ชมชิ้นต่อมาเชนเชนโอ้ยชิ้นนี้สวย
ซอฟหรือว่าสองแง่งอ่ะมันเอาไว้จิ้มสองชิ้นออกมาพร้อมกัน
เจนเจน ฮะสองชิ้นพร้อมกันเหรอ มันมีชิ้นที่ออกมาไม่หมด นี่ทุกคน อันนี้สวยอะบางมากเลยอะฉันตื่นเต้นอะไรกับความบางของแตงโมฉันไม่เข้าใจต้องจิ้มสองอันพร้อมกันอย่างเงี้ยหรอเชมฮึบ <laughs> มันหักเลยอะ นี่ไง การเลือกไม่ได้สักอย่างเนี่ย โฟกัสมันไม่นิ่ง หรือจริงๆเราหั่นไม่ดีเองว่ะเดี๋ยวเอาออกมาก่อน เฮ้ยแต่มันทำให้เราแบบเวลาไปเสิร์ฟแบบมันกินง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะว่าไหม
ใช่
อ่ะนี่เริ่มแบบออกมาไม่เป็นอะไรแล้วนี่ นี่ สวยอะมีคนโทรมา
ขอสายคุณสุรกิจหน่อย
ไม่ใช่ค่ะ คุณสุรกิจคือใคร อันนี้เท่าไหร่อ่ะซื้อมา
89 บาท
โอ้โห89 บาท กับการเป็นนักขูดแตงโมมืออาชีพ เฮ้ย มีน้ำเยอะมาก น้ำแตงโมนะคะ ชุ่มฉ่ำสุดๆ และนี่คือผลลัพธ์ของเรานะคะเย็นๆและนี่ก็คืออุปกรณ์ตัดแตงโม เย้ มีประโยชน์นะเนี่ย ซื้อมาเพื่อ
ชิ้นต่อมา
เจนเจนและชิ้นนี้วิเปิดมาแล้วมันเราเห็นมันหัวโผล่ขึ้นมา เจนเจนเจน งงละสิ อยากรู้ละสิ คนดู เห็นไหมล่ะ นิดนึงตรงนี้เอ้าคุณไม่เก็บกล่องไปด้วย <laughs> อุตส่าห์ยื่นกล่องให้เก็บ เจน อันนี้คือเรารู้จัก อันนี้มันเหมือนแบบเครื่องทำน้ำแข็งใสบิงซู home use homemade นี่มันจะหมุนเหมือนแบบเหลาดินสอ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เหลาดินสอ เพราะเหลาดินสอมันจะแหลม แต่อันนี้ไว้ใส่ของแข็งป่นออกมาให้มันเป็นแบบปุยๆเอ้ย
ทำไมซอฟรู้ ดีจังเลย
นี่เหรอมีการเว้นวรรคคำที่น่าสนใจมากนะเมื่อกี้นี้ เฮ้ยเราเก่งอะเนี่ย
อ่ะไหนๆก็รู้แล้วงั้นวัตถุดิบมาเลยดีกว่า
วันนี้คือเป็นธีมเข้าเครื่องครัวเหรอ อันนี้คืออะไรอะ
จริงๆจริงๆธีมวันนี้คือธีม summer
ธีม summer เดี๋ยวก่อน คือตอนเตรียมได้คิดไหมว่าประเทศไทยตอนนี้มันฤดูแบบเขากำลังจะฮาโลวีนกันนะ
ก็มันเห็นว่ามันร้อนไง
เดือนเมษาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็น summer ญี่ปุ่นไงมันร้อนเอาช่วงนี้
summer ญี่ปุ่นจบไปแล้ว โอเค และนี่ก็คือวัตถุดิบนะคะ ที่อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่ได้กลิ่นเลยอ่ะ
มันก็คือน้ำแข็งอะไรซอฟ
น้ำแข็งทำไมขาวอ่ะ
เปลี่ยนจากน้ำเป็นนมนมแข็ง
อ๋อ อันนี้คือนมแข็งเหรอ อันนี้ต้องแกะข้างบนมาแน่เลย เจนเจน อู้ข้างในเหมือนว้าตกใจหมดเลย ข้างในมันจะมีพื้นที่แล้วมีใบมีดนะคะ ถ้าเราก็ต้องใส่อันนี้แล้วมันจะเหมือนค่อยๆ บีบกดเพราะว่ามันมีสปริงอยู่สีสปริงอู้ข้างใต้ก็จะมีแบบจับวัตถุดิบให้นิ่ง เราต้องใส่นมแข็งเข้าไปก่อน วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ เพียงแค่เทนมใส่อะไรสักอย่างหนึ่งเอ้าเธอมันผิดทิศอ่ะ ได้แหละได้แหละอวดกล้องนิดหนึ่งได้ละได้ละ อย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ เราอยากจะเนียนใส่แตงโมไปจริงๆนะ ออกไม่ออกไม่รู้แต่อยากใส่อยากรู้ว่าแบบ คือการใส่แบบปกติออกมาเป็นฝอยคนทั่วไปก็รู้ไง เราต้องลองในสิ่งที่คนยังไม่เคยลอง ใช่ไหมมันจะยัดแตงโมใส่เข้าไปขอบๆเนี่ยชิ้นบางๆทั้งหลายที่ไม่มีเม็ดเนี่ยเจนใส่แค่นี้พอไหมประมาณนี้ เราก็ปิด อย่างเงี้ยหรอ อ่าฮะอ่าฮะ มาปั่นเลยนะ อุ้ยเป็นไงบ้างอะอุ้ยอยากเห็นนะ
เฮ้ยซอฟมันออกมาแล้ว
อุ้ยสีมันชมพูด้วย
ใช่
มันผสมแตงโม อุ้ยมันดูดี ดูดี ทุกคนมันหมุนง่ายมากเลยอะ แต่ว่าแท่นน้องลื่นนิดนึงนะคะอุ้ย ต้องมีการลื่นสักนิดนึงนะจะดีมากเลยอะอุ้ยทำขายได้เลยอ๋อแล้วเวลามันสุดเนี่ยตรงนี้ก็จะสุดนะคะจากเมื่อกี้ถ้าทุกคนเห็นนะตอนแรกก่อนเริ่มเนี่ยมันจะแบบเป็นก้านขึ้นมาเนาะอันนี้แสดงว่ากดวัตถุดิบจนหมดแล้วโอเค แล้วไหนมาดูผลลัพธ์สิเจนเจนเจนโหยน่ารักออกเห็นไหมมีแตงโมด้วยอุ้ย น่ารักน่ารักทีนี้เราจะเพิ่มความน่ารักมากขึ้นด้วยการโปะเฮ้ยเป็นเมนูเดียวกันได้เฉยเลยอะน่ารักเฮ้ยสองชิ้นนี้ใช้ด้วยกันได้เคยเห็นเค้กญี่ปุ่นปะที่เขาแบบสตรอเบอรี่วางข้างขอบอะทุกคนดูดิเย็นๆน่ากินปะ
น่ากินมากเลยซอฟ
เย้
ดูดีสุด
มันดูดีโดยไม่ได้ตั้งใจนี่ไม่ได้เป็นการเตรียมกันมาเลยนะนี่เป็นความแบบความคิดสร้างสรรค์ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แกะมาแล้วก็จับแตงโมยัดเข้าไปเฮ้ยมันดูดีมากแต่เสียดายที่แพ้นมวัวนะไม่งั้นจะกินโชว์เลยโอ้โหในมือมีนมข้นหวาน
ๆกินนิดหน่อย นี่มันต้องกินกับนมข้นหวานอ่ะเดี๋ยวเราชิมให้ซอฟเราเชื่อว่ามันอร่อย
ถูกต้องมันต้องอย่างนี้อ่ะโรยนมข้นนิดนึงอุ้ย นี่ให้กล้องดูน่ารักปะเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เนื้อเนียนมากซอฟโดเกล็ดน้ำแข็งใส อืมอร่อยมากซอฟ
ทำไมเสียงมันดูแบบท่องสคริปต์มากเลยอะสรุปมันอร่อยจริงหรอ
อร่อย อร่อยจริงๆคือจะบอกว่าตัวเกล็ดอ่ะมันก็โอเคดีแต่มันอาจจะจืดไปหน่อยเราต้องใส่นมข้นมากกว่านี้หน่อยแต่มันอร่อย
มันเป็นยังไงอะ ถ้าไม่พูดถึงแตงโมที่ฉันอุตส่าห์ผสมบทรวมมันเข้าไปด้วยกันเลยเหรอ
มันทำให้ได้กลิ่นแตงโมใช่มันทำให้กลิ่นแตงโมหอมเลยสุดยอดเป็นไง
อันนี้น่าจะเป็นซื้อมาเถอะเย่อุ้ยน่ารักมากสรุปเครื่องเท่าไหร่ยังไม่บอกราคาเราเลย
190 บาท
อ๋อ190 บาทนะคะเสียดายนิดเดียวตรงคืนข้างล่างเนี่ยถ้ามีการลื่นซะหน่อยนะมันจะ perfect มากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เห็นปะหมุนไปมันก็ค่อยๆอย่างเงี้ยกระเยบกระเยบไปเรื่อยๆนะคะใช้ได้เลยซื้อมาเพื่อ ชิ้นต่อมา
อ่ะธีม summer ชิ้นต่อมา
สรุปมันเข้า theme summer ได้ทุกชิ้นจริงๆหรอ
ใช่
จริงหรอพัดลมแน่นอน
ดูก่อน
เฮ้ยไม่ใช่พัดลม
เป็นไงล่ะงงละสิ
เฮ้ย what อันไหนหัวไหนหางมีสวิตช์เปิดว่า เอ๊ะมันเปิดเพื่อวางอย่างนี้หรอไม่นะมีท่อนี้ด้วย แต่อันนี้ก็น่าจะต้องใส่ตรงนี้ปะ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวใส่ตรงนี้หรอ
ถูกต้อง
จริงหรอ
ใช่
ใส่บนหัวน้ำอะไรสักอย่างปะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันต้องเล่นกับของเหลวแน่เลยมีสายยาง
เฮ้ย ใช่แล้วซอฟ
ข้างทำโซดาเหรอ
มามีสิ่งที่มาช่วยซอฟสาธิตในวันนี้นี่
โคลาโบราณเหรออัดโซดาเหรอแต่อันนี้มีโซดาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้อัดโซดามันคือเครื่องที่ดูดไง
เหมือนจะเข้าใจนะแต่ถ้าเครื่องแก้ดูดก็คือใส่ลงไปอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ซอฟก็ต้องเปิดฝามันก่อนนะซอฟ
มือไม่ว่าง <laughs> ถือให้หน่อยทีเราต้องเปิดอย่างนี้เสร็จปุ๊บหย่อนวุ๊บนี่อย่างนี้มันยาวไปเหรอแล้วก็ใส่อย่างนี้มันไม่ล็อกเลยอ่ะทุกคนแล้วเราก็กดอย่างนี้เพื่อกดเปิดแน่เลยเพื่อกดรินน้ำออกมาเดี๋ยวองศาน้องอ่ะน้องพุ่งอย่างนี้อย่างนี้น้องพุ่งตรงไหนเคยลองหรือยัง
ชิ้นนี้ยังไม่เคยลองแต่ว่าชิ้นนี้ครีเอทีฟเราใช้อยู่ที่บ้านด้วย
อ๋อเหรองั้นช่วยใบ้ projectile ของมันหน่อยได้ไหม <laughs> จะได้แบบไม่เลอะเปื้อนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงแดวนะโอ้โหจะกินน้ำหนึ่งทีเราต้องกะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย1 2 3โอ้ยมีเสียงของเร็วมาแล้วมันแรงไหม เฮ้ยเอ้ามันไม่ตรงแนวอะเฮ้ยครีเอทีฟทำหน้างงเลยทำไมไม่เหมือนตอนอยู่ที่บ้าน
หรือว่าสายมันงอซอฟลองยกค่อยๆยกขึ้นยกค่อยๆยกขึ้นให้มันตรงๆหน่อย
อ๋อ ให้มันตรงๆแนว
ใช่ตรงๆตรงๆแนวเลย
แล้วเราอย่างงี้แล้วมันเลยกล้องออกไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ยหวังพึ่งกล้องสองนะ
ไม่เป็นไรกล้องสอง
อ้าวเราก็ทำอย่างนี้เลยไหม
ได้
อ๋อ เออมันตรงจริงอุ้ยอ๋อเป็นอย่างนี้ ได้น้ำดื่มชื่นใจแล้วว่าอันนี้ต้องเหมาะกับถังใหญ่ๆที่เรายกไม่ไหวอะคือขนาดนี้มันเป็นขนาดที่เราลินง่ายกว่านึกออกปะต้องเป็นถังแบบเว้ย10 ลิตรอะไรอย่างนี้แล้วเรายังไงต่อแล้วอ้าวน้ำมาด้วยแล้วเราจะลองอีกอันนึงยังไงอะ
กดให้มันออกน้ำออกให้หมดไหม
ออกไปไหนอะ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเราก็กองกลับเข้าไปไงนี่ <laughs> กลับไปแล้ว
จีเนียส
ฉลาดมากเย้ ก็อ๋อเป็นเครื่องแบบไว้เสิร์ฟน้ำ
ใช่เป็นไงหน้าร้อนก็ต้องเสิร์ฟน้ำ
เรายังจำเป็นต้องลองกับน้ำอัดลมไหม
ลองสิจะได้เห็นว่าน้ำอัดลมเป็นไง
ก็เป็นน้ำอัดลมไง ก็เป็นน้ำอัดลม
นี่ซอฟเติมเนี่ยเติมน้ำให้เราหน่อย
เดี๋ยวก่อนยี่เราต้องเติมใส่อันนี้ก่อนเขาจะได้รู้มันออกมาจริง1 2 3อุ้ย feeling มันอยู่ในแบบบุฟเฟ่อะบุฟเฟ่ feeling บุฟเฟ่ ดูดีนี่เลยต่อคิวไม่เคยรู้สึกมีความสุขกับการกดน้ำขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยโอ้โห เป็นไงเว้ยเราใส่เสื้อขาวอะก็จะไหม นี่ได้อีกหนึ่งงานแล้วก็อีกหนึ่งงาน อุ้ยกระบอกนี้ลึกนะเนี่ยเอ๊ะประมาณนี้เฮ้ย สุดยอดเลอะเต็มเลยนี่เราใช้คือเหมือนต้องชาร์จแบตเอานะคะทุกคนและนี่ก็คือเครื่องดูดน้ำมันราคาเท่าไหร่หรอ
64 บาท
เดี๋ยวนี้64 บาททำอะไรก็ได้อย่างนี้เลยเหรอแต่มันน่าจะดีที่เราแบบวางเฉยๆแล้วก็แบบไม่ต้องอะไรได้ซึ่งปกติมันไว้ใช้กระถางใหญ่ๆใช่ไหมคะอ๋อมันจะลงล็อกพอดีอ่ะทำไมไม่เอาถังใหญ่ๆมาให้ลองอะ
เตรียมไม่ทันเตรียมทันเท่านี้แหละซอฟ
โอเคแต่เราก็ได้เห็นประโยชน์นะแล้วว่าอันนี้คือซื้อมาเถอะนะไม่ใช่ซื้อมาเพื่อ ชิ้นต่อมาค่ะได้ข่าวว่าวันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายของ EP นี้นะคะ
ใช่
แต่เมื่อกี้เราช็อตคัดกล้องกันเนี่ยคือเราได้ยินเสียงบางอย่างมันนำมาแบบเป็นการ spoil
ซอฟได้ยินแต่เสียงซอฟไม่เห็นซะหน่อยซอฟดูเองดีกว่า
น้องหายไปไหนอุ้ยเฮ้ เฮ้ อันนี้ theme summer ด้วยไหมอะ
ใช่ซอฟดูว่ามัน summer ยังไง
มันดูเป็นเกมนะ
ก็ summer ไง
แต่มันดูมีแถบแม่เหล็กเธอจะไม่เอาอะไรมาช็อตเราใช่ไหม
มันเป็นบทลงโทษถ้าเล่นแพ้ ล้อเล่นไม่จริง
จริงปะ เราเชื่อแล้วเนี่ยมันดูอุ้ยมันดูยุบยุบมันดูเหมือนแบบ
<laughs> มันสามารถสลับด้านได้ซอฟลองสลับด้านมันลองงี้บิดบิดบิด
บิดบิด
เห็นไหมมันเปลี่ยนสีได้
อ๋อมันเหมือนรูบิกเลยอะ
ใช่แล้วมันสามารถอย่างนี้ได้ด้วยซอฟ
อ๋อเป็นอย่างนี้ อ๋อ something like this มีใส่ฐานด้วยแสดงว่าต้องมีจุดเปิดประเด็นคือจุดเปิดอ๋อ
ใช่ ถ้าซอฟพร้อมแล้วอ่ะซอฟแค่ขยับอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะเริ่มมันจะพร้อม อ๋อนั้นเปลี่ยนโหมด แล้วซอฟลองเลื่อนเลื่อนขึ้นลง
ฮะ ยังไง ฮะ ยังไง ยังไงอ๋อมันต้องหาสีที่มันอ๋อ
ซอฟต้องหาสีที่เหมือนกันให้ได้
ฮะ อ๋อ อ๋อเอ๊ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว แต่มัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวไป เลย
ซอฟเวลาจะหมดแล้ว
รู้แล้วว่าจะ โอ้ต้องทำสกอร์ไปเรื่อยๆเฮ้ยสนุกนะเนี่ย โอ้2โหมด 3โหมด 4โหมด ถ้าเราต้องจำอ่ะ Memory mode มาแล้วเวลาตกลงเราก็แค่ขยับ เหลืองเขียว แดงเขียวเหลืองเขียว แดงเขียว เหลืองเขียว น้ำเงินแดงเหลืองเขียว น้ำเงินแดง แดงเขียว เขียวเหลือง แดงเขียวและเขียวเหลือง3 move น้ำเงินแดง แดงนี่น้ำเงินเหลือง 1 2 3มันเป็นเกมที่เข้าใจตัวเองอยู่คนเดียวเปลี่ยนโหมดก่อน Scoring mode แล้วกันนะลองดู ตกลง เขียวแดง โอ้ย เฮ้ย เฮ้ สีน้ำเงินสีน้ำเงิน เราไม่รู้จะต้องพูดไปเล่นไปยังไงเพราะสติอยู่ตรงนี้มากๆอุ้ยไม่ได้ 47 point ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ซอฟ47คะแนน
เย้ได้ตั้ง47คะแนน โอ้ตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
280กว่าบาท
โอ้280กว่าบาท แต่ดูดีมากเลยนะ และนี่ก็คือ มันต้องเรียกว่าอะไรล่ะเนี่ย
เรียกว่ารูบิคมิวสิค
รูบิคมิวสิก โอ้มันก็ music จริงๆนะมันเป็นการผสมผสานระหว่าง music เกมที่ใช้ความทรงจำกับรูบิกนะคะคือการแบ่งหน้าแบ่งสีเนี่ยเล่นแรกๆอาจจะงงแต่ถ้าเล่นสักพักนึงเนี่ยเราชินมือนะมันก็จะมีความเท่แบบดูดิมันแบบโอ้โหปุ๊บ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 นี่เฮ้ยเท่อะดีมากเลยและนี่คือรูปหัวใจ <laughs> ชอบค่ะอันที่สองคือซื้อมาเถอะ ซื้อมาเพื่อ เย้เอาละค่ะและนี่คือซื้อมาเพื่อใน EP ที่46เอาละค่ะมีทั้งซื้อมาเพื่อและซื้อมาเถอะนะคะใน EP นี้เนี่ยทุกคนชอบหรือถูกใจของที่ไหนกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์มามอยได้ที่ใต้คลิปนะคะถ้าเกิดที่ไหนแล้วมีลายแทงจริงๆเนี่ยว่าไปซื้อที่ไหนได้เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นกันนะคะเผื่อใครอยากจะไปสอยห้อยตามกันไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะถ้าชอบรายการซื้อมาเพื่อและก็ชอบการรีวิวของซอฟจากช่องซอฟปอม channel เนี่ยอย่าลืมนะคะช่วยกันสนับสนุนติดตามเป็นกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์คุยกันเยอะๆนะคะและที่สำคัญกด subscribe ช่อง softpomzchannel จ้าสำหรับวันนี้เนี่ยขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย